ตอนครับสมาชิกใหม่สมาชิกแบะจะเจ็ดมูเสิเลยเกิดแล้วแม่ตัวนี้ของนเน่ตัวกูตัวมาแม่ลูกตัวนี้เด allora ียวอ่ะง่ามาง่ายมากเลยเออ แตอบงที่จะเ็เมหน่อยจะไม่ดุเมหน่อยจะันาดีเลยเกลพันตเลยก็ดุเยงามงามโอ้ไหนเมเลยเขาไ่ะไปหมายตนกัปแ่วันนี้เจียมันหงอกมั้ยเฮ้ยงหนอกดุ mất năng công cụ công cụ té nào sậu này